ค่ะทีนี้เราพาไปแลกคันเตรียมปรับผิวถนนข้ามทางรถไฟที่คลองแหกันค่ะ ซึ่งอบจสงขลาค่ะเขาเตรียมที่จะปรับผิวถนน เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้เส้นทางที่บริเวณถนนข้ามทางรถไฟคลองแหอำเภอหาดใหญ่ค่ะ นายไพเจนหมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยรองนายกอบจสงขลานายศักดิ์สิทธิ์ข้าวทองสสสงขลาเขตเก้านำผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ถนนข้ามทางรถไฟที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปติดตามแล้วก็หารือแนวทางในการปรับปรุงถนนสายดังกล่าวค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้ที่สัญจรไปมาซึ่งก็มีจำนวนมากนานถนนทางสายนี้นะเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางลัดเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่และก็เชื่อมต่อพื้นที่ใกล้เคียงขณะนี้เนี่ยทางอบจสงขลาก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณแล้วก็แผนดำเนินการปรับปรุงเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องรอการอนุญาตจากการรถไฟเพื่อเข้าไปดำเนินการค่ะ
สำหรับเส้นทางดังกล่าวนะคะปัจจุบันสภาพถนนก็ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่ออีกทางลักษณะเป็นเนินข้ามทางรถไฟค่ะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแล้วก็ไม่สะดวกต่อการสัญจรส่วนการปรับปรุงถนนก็จะใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณสิบห้าวันนับทัดจากการเซ็นสัญญาในการจัดจ้างนั่นเองเส้นนี้ปีสมโอผ่านบ่อยผ่านที่นี่หัวใจหายแวบเลยเวลา
อืม คนใช้เยอะด้วยนะ
ขึ้นทางรถไฟตรงนั้นเรื่องผลลงมาถึงก็เจอดึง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 
มัน ตอนข้าคืนนี่แหละแต่ไม่เห็นว่าข้างหน้านี่ยังอะไรมั่ง
จริงพอลงมาถึงอะไรลุ่มทั้งเพ
พอดันลงลาวตึง อืม
เนี่ยก็เลยทำให้รถเครื่องไล่ขั้นเหลียวด้วยความที่เขาขึ้น
อ่า
ขึ้นคามใช่ไหมถึงพอลงถึงไม่เห็นว่ามีลุ่มฐานา
ใช่ ถูกต้อง
ลงไปดังทึ่งอ่ะก็ลงบนนู้นอยู่เหมือนกันก็อันตราย
อืม นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงกันแล้วนะนะอาจจะรอกันไม่นานแหละ
ใช่ ค่ะนอกจากนี้